Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love.
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะพี่ปี
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับหมอปีและออมอีกครั้งในรายการ Theory of Love นะคะ ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ
สวัสดีครับ ผมหมอปีเชษฐ์โชติศักดิ์จากเพจ Theory of Love ครับ มา
วันนี้เราจะมากันด้วย
อะไร
ประโยคที่ โอ๊ย จริงๆก็พูดมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ได้พูดในรายการแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีประเด็นที่พูดได้
นั่นคือ
หมด passion
อืม
หมด passion มันมันเป็นประโยคที่มีพี่นักร้องท่านหนึ่งเขาพูด เพื่ออธิบายว่าความสัมพันธ์ของเขากับแฟนจบลงในลักษณะนี้นะคะ
อืม
เราไม่ก้าวล่วงละกันว่าเขาพูดจริงไม่จริงเพราะเราไม่รู้เนาะเราไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาพูดกัน
อืม ครับ
แต่เราอยากพูดเรื่อง passion อะ
อืม
อืม ในฐานะรายการความรักเลยเราอยากพูดเรื่อง passion ว่ามันคืออะไรวะ มันมีจริงหรอ แล้วมันมันไปคลับคล้ายคลับคลากับคำว่าโปรโมชั่นที่เรารู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่า
อะฮะ
ถ้าโดยรากศัพท์คำว่า passion เนี่ยมาจากภาษาละติน
อือฮึ
คือ pati P A T I มันแปลว่า
ครับ
to endure undergo experience
ครับ
มันเคยได้ยินคำว่า passion of Christ ไหมคะ
อืม
เป็นแบบว่าเขาพูดถึงความรู้สึกของพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน มัน passion มันใช้ในโทนนั้นเลยคือ
อืม
ความรู้สึกที่เราพร้อมจะเจ็บปวดร่วมหัวจมท้ายเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่แค่ความคำว่าความชอบ มันใช้ว่าชอบชนิดที่บุกน้ำลุยไฟได้เพื่อจะได้สิ่งนั้นมา
อะฮะ
เพื่อจะให้มันสำเร็จ
อา
เออมันเลยถูกเอาไปใช้ในนัยยะที่หนักแน่นรุนแรงขนาดนั้น
อา
ดังนั้นเราจะได้ยินคำว่า passion ในในบริบทของการทำงาน
ครับ ใช่ๆ
อืม ในบริบทของอาชีพ มี passion กับการเล่นดนตรี
อา เหมือนแบบเด็กสมัยนี้ก็ต้องแบบ
อ่า
เฮ้ย ทำอะไรเราก็ต้องตามหา Passion กันก่อน อะไรอย่างงี้
เออ
เราจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับ
ว่าเราพร้อม
Passion ของเรา อะไรประมาณอย่างงี้นะ
ใช่ใช่เป็นแรงขับเคลื่อนที่แบบว่า พร้อมจะเจ็บปวดไปกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ พร้อมเพื่อจะลงแรงให้ได้มันมา
อะฮะ อา
ทีนี้อยากให้มองเป็นว่า พอเป็นความรักมันก็พูดได้ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกพร้อมจะเจ็บปวดร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสิ่งนี้อีกแล้วก็ได้
อือฮึ อือฮึ
ยิ่งไปกว่านั้นคำว่า passion อ่ะคุณคุณไหมไม่รู้ ใน อี พี ที่เรากับพี่ปีคุยกันมาเนี่ยนะคะ บางช่วงเนี่ยเรามีการใช้คำคำนี้อยู่ในส่วนประกอบของ
ครับ
Triangle of Love
อืม
ซึ่งเป็นเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับองค์ประกอบสามอย่างที่ทำให้เกิดความรักนะคะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย
อือฮึ
intimacy ความสนิทสนม ความรู้สึกใกล้ชิด
ครับ
กับ passion คือความหลงไหล รู้สึกในเชิงชู้สาว
อือฮึ
หลงเสน่ห์อืมแล้วก็จะมีอีกส่วนคือความผูกพันคือ
อืม
commitment อยู่กันมาแล้วระยะหนึ่งก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อรู้สึกอยากจะอยู่ด้วยกันต่อไป
อือฮึ
ทีนี้ไอ้ passion เนี่ยฮะเขาใช้คำว่าความรู้สึกเชิงชู้สาวเลยอะฮะ
อือฮึ
เออมันดูความรักความรักแล้วมันก็ฟังดูฉูดฉาดจังเลยอ่ะมันฟังดูเป็นอะไรที่ฉาบฉวยแล้วจะหายไปง่ายมาก
ซึ่งก็จริงๆคือไม่รู้ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับโปรโมชั่นเนาะก็คือช่วงช่วงเวลาที่ตกหลุมรักนั่นแหละ
อืม
คือผมก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงเอ่อคนที่พูดบอกว่าเฮ้ยหมด passion แล้วอะไรอย่างงี้มันเขาพูดในในเชิงไหนแต่ว่าถ้าจะพูดว่าถ้าพูดว่าเป็นแบบเออหมดโปรโมชั่นแล้วเนี่ยก็อาจจะตอบได้ในเชิงวิทยาศาสตร์พอสมควรว่าเออโปรโมชั่นมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆคือ
อืม
จริงๆโปรโมชั่นก็ทุกคนก็จะมีหมดนะไม่ใช่แบบว่ามีแค่บางคนคือบางคนอาจจะเฮ้ยฉันเป็นคนมี passion ว่ะอะไรอย่างงี้แปลว่าต้องมีโปรโมชั่นหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะทุกคน
อืม ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโปรโมชั่นน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือกเองโว้ย <laughs> มันไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้สึกว่าฉันน่ะรักเธอแบบไม่หมดโปรอันนี้หล่อนพูดอันนี้มันเป็นคำโฆษณาที่หล่อนเอาไปขายเขาได้แต่ว่า
อ่า อือหือ
ในความเป็นจริงแล้วโปรโมชั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้เรามา
อ่าทุกคนมี
เราไม่ได้เลือกได้เองอืม
ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มแบบมีความรักกับใครคุณก็ ผมว่าก็น่าจะผ่านช่วงเวลานี้ทั้งนั้นแหละหมายถึงว่าช่วงเวลาที่เป็นโปรโมชั่นอะเนาะซึ่งก็
อันนี้ต้องเราต้องลองเล่าอีกสักรอบไหมคะว่าเวลาที่
อือหือ
ผู้ชาย A เจอผู้หญิง B มันเกิดอะไรขึ้นแล้วโปรโมชั่นมันเริ่มขึ้นตอนไหน
ปกติเนี่ยเวลาที่เด็กเนาะจากเดิมนี่มันคือเป็นเด็กเนี่ยมันจะไม่มีฮอร์โมนอะไรทั้งนั้นคือแบบว่าเอ่อเกิดมาก็เหมือนใสๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับพอถึงช่วงเวลาหนึ่งที่เรามีพัฒนาการมากพอเกี่ยวกับทางเพศอะไรเงี้ยฮอร์โมนมันก็หลั่งออกมานะครับทำให้มีความพร้อมในการที่จะแบบมีเพศสัมพันธ์นะครับ เอ่อผู้หญิงก็เริ่มมีเต้านมเริ่มมีเอ่อสะโพกอะไรออกมาอย่างเงี้ยผู้ชายก็เริ่มแบบมี เอ่อมีกล้ามเนื้อขึ้นมามีเสียงที่ค่อนข้างแหบขึ้นหรืออะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นการพัฒนาของร่างกายนะครับในเชิงสมองเราก็มีการพัฒนาเพื่อให้เราพร้อมเข้าสู่ความรักเช่นกันนะครับ ฮอร์โมนก็อย่างตอนแรกมันก็จะหลั่งเอ่ออย่างผู้ชายก็จะหลั่งพวกเทสโทสเตอโรนอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดเอ่ออารมณ์ทางเพศมากขึ้นมีความต้องการทางเพศมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆผู้หญิงก็มีเนาะแต่ว่าก็จะมีอิทธิพลของฮอร์โมนอีกตัวก็คือเอสโตรเจนที่จะทำให้เขามีลักษณะของความเป็นแบบผู้หญิงอ่ะคือแบบที่เราเห็นว่าเอ้ยคนนี้สวยจังจริงๆมันมี component ของเอสโตรเจนเยอะเช่นหน้าแดงแก้มแดงเนื้อมีน้ำมีนวลอะไรเงี้ยซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าพร้อมที่จะปิ๊งกันในช่วงก็คืออิทธิพลของ
อืม เจริญพันธุ์
อ่าเทสโทสเตอโรนนะคือแบบไปเจอกันเฮ้ยเฮ้ยฉันพร้อมจะปิ๊งแล้วมันจะคล้ายๆสัตว์ที่แบบว่าช่วงติดสัตว์ที่
อืม ถึงเวลาของเขาจริงๆอืม
อ่าฮะก็คือพอเจอตัวผู้เอ่อตัวผู้ตัวเมียเจอกันมีโอกาสที่จะรักกันได้นี่ก็คือเป็นช่วงแรกเนาะช่วงที่สองคือช่วงของ
อืม
ก็คือช่วงโปรโมชั่นนั่นแหละคือช่วงตกหลุมรักก็คือแบบเป็นช่วงที่ผมว่าสัตว์ไม่ค่อยมียกเว้นพวกนกอะไรเงี้ยก็จะมีเยอะแต่มีอีกทีก็คือเป็นคนนะครับ พวกคนเนี่ยเวลาปิ๊งกันแล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะมีช่วงที่แบบเฮ้ยต้องแบบไปหาบ่อยๆคุยกันบ่อยๆคุยกันนานคุยกันข้ามคืนเวลาเธอไม่มาฉันก็แบบนั่งมองนาฬิกาเมื่อไหร่จะถึงสี่โมงเย็นเธอจะได้เจอเธอสักทีหรือว่าเมื่อไหร่เธอจะส่งไลน์มาสักทีอะไรเงี้ย
อืมช่วงที่โดปามีนมันทำงานหนักๆนั่นแหละอืม
อ่าก็คือมันเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนที่ชื่อว่าโดปามีนซึ่งตัวนี้มันก็เป็นตัวจริงๆเวลาที่เราใช้ยาเสพติดตัวนี้มันก็หลั่งเพราะฉะนั้นอาการมันก็เลยเหมือนกันก็คือเราจะรู้สึกว่าแบบเออคนที่ติดยาคนที่ตกหลุมรักอะอาการมันคล้ายๆกันเลยนะครับ
อืม
ก็คือจะมีความสุขมากๆอะไรเงี้ยทำอะไรก็ happy ไปหมดแต่ว่าช่วงเวลานี้มันก็ไม่ได้แบบมีแบบไม่จำกัดเนาะคือมันก็มีจำกัดอยู่แค่แบบประมาณหกเดือนถึงปีครึ่งสองปีอะไรเงี้ยก็จะหมดลง
อืม
คือ บางคนก็จะแบบเฮ้ยเอออาจจะเป็นคำว่าหมด passion แล้วหรือเปล่าคือมันแบบมันไม่ได้คลั่งไคล้ crazy เหมือนเดิมแล้วจากเดิมที่แบบ crazy มากๆอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโอเคมันไม่ใช่ความรักแล้วหรือเปล่าวะแล้วก็เลิกกันในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คน
อืม จะวัดใจกันเยอะหน่อยละอืม
หลายคน อ่าใช่เพราะว่ามันไม่ happy เหมือนเดิมอืมครับ
ทีนี้ถ้า ถ้าในเชิงความสัมพันธ์ปกติมันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่แบบโอ๊ยไม่สีจ่ายแล้วหกเดือนเลิกโว้ยอะไรเงี้ย <laughs> มัน
ครับ
หลายคนก็เข้าใจว่ามันธรรมดาเหมือนแบบเข้าใจว่าพอมันไม่ใช่ของใหม่แล้วมันก็ไม่ตื่นเต้น
อือฮึ
เป็นปกติทีเนี้ยเรามองว่าในถ้าพลิกไปดูในเชิงสามเหลี่ยมความรักอะฮะ
ครับ
ไอช่วงเวลาหลังจากโปรโมชั่นซึ่งที่พี่ปีเคยพูดว่าหกเดือนถึงสองปีเนี่ย
อือฮึ
มันเหมือนมันมากพอที่จะทำให้เด็กคนนึงโตอะ
ใช่
ใช่ไหมคะเพราะว่าพี่ปีเคยบอกออมนั่นแหละว่าการที่เขาทำให้ผู้ชายมีโปรโมชั่นประมาณนี้มันเพื่อที่ว่าในเวลาหกเดือนหรือสองปีเนี้ยลูกของเราจะได้รับการดูแลอย่างดีจากทั้งสองฝ่าย
อ่า
เพราะเขายังรู้สึกรักเอยเตยหอมกันอยู่แบบเออ
อือฮึ คือมันเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กสมมุติถ้าคือปกติคือคนป่าแล้วเจอกันปุ๊บมันก็แบบมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีท้องกันเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ในช่วงเวลานี้ก็จะแบบเป็นช่วงที่ผู้หญิงอ่อนแอนะเพราะว่าเขาท้องเขาไม่สามารถหาอาหารเองได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็
ตลกสัตว์เพียตอน วีไออีกอะไรอีกอืม
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องการการดูแลจากผู้ชายมากเป็นพิเศษ
คือชนิดที่ไปไหนมาไหนเองไม่ได้เลยล่ะอืมผู้ชายก็ต้องคอยมาประคบประหงม
อ่า ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นธรรมชาติก็เลยว่าเออเฮ้ยงั้นเองก็
มันก็เลย
มีอันนี้ซะจะได้แบบดูแลเขาอะไรเงี้ย
เออ เออจะได้ไปยาวๆเลยดูแลกันไปเด็กมันจะได้โตเพราะว่าอย่างที่คุยกันมาหลายรอบเหลือเกินว่า มนุษย์เป็นสัตว์ที่ช่วงเป็นตัวอ่อนเนี่ยการพึ่งพามันสูงมาก
อ่าฮะ ครับ
มันโดนอะไรฆ่าไปกินก็ตายแล้วมันก็เลยต้องมีคนคอยประคบประหงมไป
อือฮึ อืม
ทีนี้สองปีก็มากพอที่เด็กจะโต
ครับ
พ่อแม่สามารถ convert ใส่รองเท้าไปคนละทางได้เลยไม่ต้องซีเรียสแล้วเพียงแต่ว่าในความสัมพันธ์ปกตินะปัจจุบันมันไม่ได้แปลว่าโอเคฉันเจอกับแฟนฉันเพื่อจะผลิตเด็กหนึ่งคนแล้วหลังจากนี้เราจะ
อืม
convert กันไปก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็จะได้รับการปฏิบัติประหนึ่งผู้หญิงท้อง
อือฮึ <chuckles>
อ่ะจริงไหมเพราะว่าคำว่าเอาใจของแฟนก็คือ
ใช่
อาจจะกินอะไรเดี๋ยวพี่ซื้อมาให้
อะฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปส่ง
อา อา
เออก็น่ะเป็นระยะหาอาหารไม่ได้ของเรา
อะฮะ
เพราะจะนอนเฉยๆ
อา ไปไหนมาไหนไปด้วยตลอด
ทีนี้
อะไรอย่างงี้
ต้องคุ้มครองคุ้มภัยอะไรอย่างนี้
ครับ อือฮึ
ซึ่งไอระยะตรงเนี้ยมันมันก็เป็นที่รู้กันของคนสมัยนี้แล้วล่ะว่าแรกๆมันก็อยากจะเอาใจเป็นปกติเพียงแต่เราอาจจะไม่เรียนรู้ว่ามันต้นตอมันมาจากไอการที่จะต้องมีเด็กด้วยกันนี่แหละนะ
อือฮึ ครับ
มันก็เลยไม่ใช่ทุกคู่หรอกค่ะที่หมดโปรแล้วฉันกับเธอก็จะไปคนละทาง
อือฮึ
บางทีเราก็รู้กันอยู่ว่ามันมันจะเลยไปสู่ช่วงเขาเรียกว่าอะไรหมดช่วง passion แล้วหมดช่วง intimacy แล้วมันไปสู่เหลี่ยมที่เรียกว่า
อืม
commitment
อืม
เป็นความรู้สึกผูกพันแทน
ครับ
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ฮอร์โมนอีกตัวทำงาน
อา ก็เป็นฮอร์โมนที่ชื่อว่า Oxytocin เนาะ ก็คือ คือผมก็ไม่แน่ใจว่า Triangle of Love เนี่ยมัน มันเทียบกับในนี้ยังไงเนาะ แต่ว่าเอ่อ ถ้าถ้า
อืม
ถ้าใน stage ก็คือเป็น Oxytocin ก็จะเป็น stage เขาเรียกผูกพัน ก็คือเป็น stage ที่เหมือนไม่ได้ crazy เหมือนเดิม แต่ก็จะรู้สึกว่า เออ เราก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของ ของเราแบบว่าอ่า
ชีวิตเราอืม
ขาดไปก็จะ เอ้ย โหวงๆนะ อะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่าต้องแบบเจอหน้ากันตลอดไหม โทรหากันตลอดไหม มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ย
เพียงแต่ว่าถ้าไม่อยู่ก็จะรู้สึกนิดนึงว่าเออเขายังยังดูแลกันอยู่ยังอยู่ในความผูกพันอยู่
ครับ อะฮะ
ออกซิโตซินนี่มันใช่ฮอร์โมนที่มีในแม่กับเด็กไหมคะ
ใช่ ๆ ก็คือจริงๆ ฮอร์โมนตัวเนี้ยมันเริ่มต้นจากแม่เลย ก็คือแบบว่าเวลาที่แม่เขากำลังที่จะสมมติคลอดออกมาเนาะ เราก็ใช้ออกซิโตซินในการเร่งให้คลอดลูก แล้วก็สมมุติว่าน้ำนมไม่ไหล เราก็ให้ออกซิโตซินเพื่อให้น้ำนมไหลอะไรเงี้ย มันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เหมือนพร้อมที่ให้แม่พร้อมอ่ะที่จะเลี้ยงดูลูกอ่ะ แล้วก็ให้แม่รู้สึกว่าเออรักลูกคนนี้มากๆ เพราะตอนที่คลอดเนี่ยฮอร์โมนนี้ก็จะหลั่งออกมาอย่างมากเลย แล้วก็เพื่อให้แบบแม่แบบไม่ทิ้งลูกคนนี้ไป อ่า นะครับ
อืม
อืม
ก็คือออกมันเหมือนคล้ายๆกับว่าที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกเอ็นดูสิ่งที่กลมๆไม่พอยังจะให้ฮอร์โมนนี้ออกมาตอนมีมีให้นมลูกอีกคลอดลูกอีกคือ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เป็นฮอร์โมนสำคัญเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องอยู่กับสิ่งมีชีวิตสิ่งเนี้ย
อือฮึ ใช่ ก็จะบอกว่าเป็นความ บางคนอาจจะ เอ้ย เรียกอันนี้คือรักแท้ไหม ก็ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อืม
ก็ซึ่งอันเนี้ยมันถามว่ามันต้องตัดขาดกันเลยไหมมันก็ไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าหมดโปรโมชั่นแล้วขาดสิ้นทุกสิ่งอย่างมันยังมีต่อกันทีเนี้ยมันก็ต้องมองว่า
อืม ครับ
ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าหมด passion ตอนแรกเนี่ยมันตั้งต้นมาจากหมดความรู้สึกอะไร
อือฮึ
แต่มันแปลได้ว่าหมดใจ
อือฮึ
ไม่รู้สึกอยากจะอยู่ต่อแล้ว
ครับ
ทีนี้ในเชิงโปรโมชั่นโอเคมันมีวันหมดที่เหลือมันต้องไปดูกันละว่าฮอร์โมนอะไรทำงานเรายังรู้สึกต่อกันอยู่ไหมไม่ไม่อยากให้เกลียดกลัวคำนี้เหตุผลตั้งต้นที่เอามาคุยกันคืออยากจะอธิบายว่ามันปกติเลยที่ต่อให้เรารักกันได้สิบปียี่สิบปีมันต้องมีช่วงที่หวานชื่นจริงๆอยู่สักพักนั่นแหละที่เหลือมันก็เป็นความรับผิดชอบที่มีต่อกันแหละแล้วก็เป็นความสบายใจว่ามีคนนี้อยู่ในชีวิตแล้วมันรู้สึกยังไง
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อืม
ออมเชื่อว่าถ้าเป็นความสบายใจของกันและกัน
ครับ
หมดโปรโมชั่นคุณก็จะยังอยู่
อืม
แล้วถ้าโอเคในในมนุษย์อะเนาะนอกจากความรักการงานสังคมมันก็สำคัญกับเขาถ้าสังคมที่คุณอยู่สังคมที่เขาอยู่การงานคุณการงานเขามันไม่ได้คานกันมันทนุบำรุงส่งเสริมกันไปมันก็อยู่ได้
อือฮึ อือฮึ
ต้องมันต้องมองในปัจจัยหลายอย่างมากเลยว่าในระยะเวลายืนยืนยาวแบบสิบปียี่สิบปีเนี่ยสุดท้ายแล้วโปรโมชั่นไม่ได้ matter ขนาดนั้น
ครับ
ในการที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปในขณะเดียวกันเรากลับเรากลับอาจจะเห็นต่างจากหลายคนในในประโยคที่พี่คนนี้พูดแล้วมองว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนผู้หญิงทุกคนที่จะลุกขึ้นมาพูดตรงๆว่าเฮ้ยขอโทษว่ะเราเราไม่เหมือนเดิมแล้ว
อะฮะ
เพียงแต่เขาเลือกใช้คำนี้เฉย
อา
ๆต้องรับอย่างกล้าหาญนะคะ
อา
ถ้าเขายังไม่มียังไม่มีคนอื่นถ้าเขายังไม่ไปสร้างโลกอีกใบแล้วเขาเลือกบอกเลยว่าเฮ้ยเรากับเธออะ
มันก็ อะฮะ จบกันเถอะนะ
enough
อะฮะ
ใช่แบบไม่ใช่ว่าเกลียดไม่ใช่ว่ามันแค่ไม่รู้สึกเท่าเดิมแล้วล่ะแล้วเรา
อืม
มันก็สะท้อนว่าเขามีน้ำใจที่จะพูดตรงๆ
อืม อือฮึ
อืมอย่างอย่างน้อยก็ยังได้สาเหตุนะมันมีหลายแบบมากเลยนะการเลิกกันอะอย่างที่บอกว่าเรากับพี่ปีต้องสอนคนบอกเลิกมั่งมั้ง
ครับ ครับ
ว่ามันมีการบอกเลิกอยู่กี่แบบที่จะทำให้มันไม่เกิดบาดแผลที่รุนแรงเกินไปเพราะว่าจริงๆเราได้ยินมาหลายหลายเวอร์ชันมากเลยหายไปเลยเออหมดโปรโมชั่นไม่พอมันหายไปเลยว่ะเหมือนมันหมดวิญญาณด้วยอ่ะคือหายไปจากชีวิตก็มี
<chuckles> เออ
เวอร์ชั่นมีคนอื่นไปเลย
อืม
เออเหมือนไม่พูดอะไรเลยอยู่ดีๆมีใจกับคนอื่นไปแล้ว
อือฮึ อืม
เวอร์ชันที่ร้ายที่สุดก็มีอันเนี้ยไม่ไม่รู้ใครเคยได้ยินไหมหรือว่าพี่วีเคยได้ยินไหมมันจะมีการเลิกลาของผู้ชายลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าทำอย่างที่เราอยากทำให้ผู้หญิงบอกเลิกเราเอง
อืม
ทำอะไรก็ได้จะช่วยสะใจแล้วเธอก็ไปของเธอเอง
อะฮะ
ไม่ใช่ไม่เจอฉันเชื่อว่าผู้หญิงที่ฟังน่ะต้องมีที่เคยเจอ
อืม
มันไม่บอกเลิกเลยแต่มัน
ครับ
ทำทุกอย่างผิดกับที่เราคุยกันไว้ทั้งหมดอะไรไม่ชอบมันก็ทำอะไรไม่เคยทำมันก็ทำ
อะฮะ อา อะฮะ
มันอะไรที่กดไว้ไม่เคยคิดจะทำก็ทำ
อืม
ทำทุกอย่างที่เราจะไม่พอใจอ่ะแต่ไม่บอกเลิก
<chuckles>
เออเพื่อจะรอให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายพูดเองมันมีนะไม่ใช่ไม่มี
อา
อืมออมก็เลยถามว่าระหว่างคนที่บอกคุณตรงๆว่าเฮ้ยเจนพี่ว่าพี่พอแล้ว
ซึ่งก็ อะฮะ
กับเวอร์ชั่นแบบก็เหมือนเดิมนี่
อา
แต่ไม่เหมือนเดิมเลยให้เจนเดาเองอะ
ครับ
ให้เจนรู้สึกเองว่าแกเขาไม่เหมือนเดิมปะวะ
อะฮะ
เออเจนจะเลือกแบบไหน
ก็ต้องแบบ หนึ่ง สิ
เออแต่เด็กผู้หญิงคบผู้หญิงก็มีหลายแบบอืมเจนเจนจะเลือกแบบไหนเจนจะเลือกแบบพี่คนนี้ที่พูดตรงหรือเจนจะเลือกแบบไปเจอเองว่าเขามีคนอื่น
อา
เพราะสุดท้ายคนคนที่จะไปเขามีวิธีของเขาอยู่ดีนั่นแหละ
ครับ
เออแต่เขาทำใช้ทางไหนก็ไม่รู้อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง ที่ตรงไปตรงมาแต่อาจจะโดนด่าแรงหน่อย <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะคะก็สุดท้ายคนหมดใจมันต้องหาวิธีเนาะก็
<chuckles> ครับ
ลองลองดูลองลองคิดกันว่าเออถ้าเป็นเราอะเรามีวิธีที่ดีกว่านี้หรอ
มันก็ต้องพูดอะไรสักอย่างอยู่แล้วเนาะ นะครับ
แล้วมันใช้ความกล้ามากเลยนะเอาจริงๆอะ
ครับ
การบอกใครสักคนที่เราเคยรักมากๆว่าเราไม่รักเขาเหมือนเดิมเนี่ยโห แต่มันก็มีหลายเคสบางเคสเขาก็เหมือนเปิดโอกาสว่า
อืม
มีอะไรจะบอกเปล่า หรือยังไงเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่มาที่ไปที่เกิดประโยคนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการทะเลาะกันคุยกันแล้ว
อืม อือฮึ
หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อย่างไรก็ดีเราเรานับถือเขามากกว่าคนที่มีคนอื่น
อือฮึ
อืมต้องลองดูว่าถึงเวลาที่คุณต้องเลือกคุณตัดสินใจยังไง
ครับ เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจพร้อมกันด้วย เป็นกำลังใจให้ครับอ่าก็เลือกทางที่มีความสุขที่สุดละกันแล้วก็
<chuckles>
อย่าลืมว่าความจริงมันสำคัญนะในความรักน่ะอืม
โอเค
พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะขอบคุณพี่ปีมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ